มะม่วงหาวมะนาวโห่
มาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่นำกันจ้ะพี่น้อง
มาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เหนียวเหนียว
มะม่วงหาวมะนาวโห่
สุกแล้ว
อันเฮาเก็บเฮาต้องเอาใส่น้ำจังซี่เพิ่นว่า
อืมอืม
อันเก็บบางหนึ่งหันเก็บใส่ถุงแล้วมันยางมันหลาย เฮาเก็บจังซี่ถิ่มลงน้ำเลยเพิ่น
ยังยัง
ว่าซุ่มมันดำมันนี่มันสุกแล้ว
ว่า ทำลงน้ำถิ่มลงน้ำเพิ่นสิอ้วรั่วแล้วเพิ่นยางเพิ่นสิออกพร้อมว่าซั่นแล้วก็สิบ่ติดมือเฮาว่าซั่น
เออ อืม อืม
เอาไปเอาไป เฮาสิเอาไปกินยำเฮาสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ต้องเอา
อืมเราก็ต้องล้างยางเขาออก
ล้างยางเพิ่นซะก่อน เฮาบ่ล้างยาง
อืม
บ่ล้างยางเพิ่นก็สิเหนียว จั่งซี้ โอ้ย เด็ดต้นเด้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดซอยกัน
อืม
พ่อบ้าน พ่อบ้านแม่อ่อน
ล้างทุ่ง
แม่อ่อนตะลอนทุ่ง
จ้า
อันต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็อยู่บ้านเพิ่นนี่ล่ะแม่ลิมาเห็นตาสะอ่อน สิขอเพิ่นไปกินส้มไปเฮ็ดอัน น้ำปลาหวาน ใจดีมาเก็บซอยทั้งสองเลยบงดูหุ่น ทั้งน้องสาว
อากาศมันนี่ก็ร้อนร้อน
แม่อ่อนตะล่อนทุ่งทั้งพ่อเตี้ย
จ้า
อันนี้แม่อ่อนตะลอนทุ่งคนสวยทั้งเฮ็ดงานนำเด้
เออสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งเฮ็ดงานนำมึงมาซอยกันพุ่น
จ้า งานชมอ่ะชมจะน้อยน้อย
อืม ทำงานทำงานช่วยกัน ขอบคุณนะคะ มันแดดฮ้อนละพ่อละเศร้าละเมื่อย แดดฮ้อนเหงื่อออกแล้ว แต่แม่ลี่ก็เห็นก็โอดทายอดหยังบ่ได้พุ่น
ยางเขาออกพี่น้อง
เศร้าเศร้าไปเฮ็ดงาน
เบิ่งยางเขาออก
อืม
ขาว
พุ่นนะ
ยางเขาออก
อันเพิ่นว่าอัน เก็บแล้วเอาน้ำมาใส่พร้อมเพิ่นว่าเอาน้ำใส่กะมังใส่คุมังสิ
อืมยางหลายอีหลีเด้อเนาะ
มังเมืองน้ำเพิ่นขาวสวกหมวกพุ่นเฮาต้องใส่น้ำพร้อม
จนคุ้น แม่นแม่น
คันเฮาบ่ใส่น้ำมันจะอัน
จ้า
มันจะเหนียวติดมือเราไปล้างก็ล้างยาก
มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบ
ก็ไปล้างยาก ก็เลยเฮ็ดใหม่จะไปเอาน้ำมาแช่
สวัสดีค่ะ
เบิ่งดูเบิ่งหน่วยเพิ่นดู จะได้มาโพดมาเหลียแท้ อีตัวหน่วยใหญ่ๆพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนี่ยพุ่นนะพุ่นนะ ตาสะอ่อนบ่ ตาสะอ่อนคักเนี่ย เออพอแล้วพอแล้วได้หลายแล้ว สิถ่ายคลิปซื่อๆตา ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งสะอ่อนหน่วยเพิ่น
คือใจมันนี่ตัวไม่กินบัก เป็ดตัวว่าจะปล่อยออกมามันแหบกินน้ำมันนี่
เป็ดเป็ดตีมาแหบติ เพิ่นก็สิกินได้แซ่บเพิ่นตัว
อืม
อืมเบิ่งดูพุ่น โอ้ยเบิ่งดูพวงนี่แหงแดงคักแดงงาม เก็บไปกิน กินส้มเพิ่นเฮ็ดน้ำปลาหวานมาแล้วเด้หั่น เพิ่นเฮ็ดน้ำปลาหวานมาให้แล้วนั่นตา เบิ่งดูพุ่น แม่อ่อนเอาหลายนาทีก็ได้บ่ เบิ่งสะอ่อนบ่พี่น้อง สะอ่อนบ่พี่น้องพี่น้องเบิ่งแต่ละพวงแต่ละพวงเพิ่นดู เบิ่งหน่วยเพิ่นแดงงามงาม อยู่ทางใต้ใบเพิ่นปกสีขาว ออกขาวๆแต่แก่แล้วเด้จ้ะแก่แล้ว เก็บมะม่วงหาวมะนาวโห พุ่น อันนี้แห้งบ่มีฮอตใบ มีแตะหน่วย เป็นปุ่มเป็นพ่วงอยู่พุ่น พุ่น โอ้ย งามคักงามเนี่ย เห็นย่ำใด คนมักกินสมเนาะจ้ะคนมักกินสมเห็นก็อดบ่ได้ อันนี้เพิ่นบ่มีใบเก็บเพิ่นก็น่าเป็นตาแซ่บแท้ มึงดู หน่วยเพิ่นไหม มะม่วงหาวมะนาวโห เพิ่นว่าปลูก ไว้ทุกบ้านทุกเฮียน ปลูกกันหลาย เป็นหวานเป็นยามีประโยชน์หลายแนว วิตามินบีสูง ทายแล้วทายอีก คือได้ขาตั้งอันใหญ่ดีแถบมาเฮ็ดอีหยังขัวข้าวตอกบ่ให้เฮ็ดหยัง เฮ็ดต้มหน่อไม้ขาย เพิ่นต้มหน่อไม้ขายบ่ แม่อ่อนนี่เนาะ เพิ่นคือได้ขายอย่างอันใหญ่แท้ มีน้องชายเป็นสร้างเนาะ มีน้องชายเป็นสร้างก็เฮ็ดมาให้ เมืองพุ่นเมืองพุ่น ไทยไปเห็นหยังก็เว้าไปเนาะแม่ลี่ก็ได้ เห็นขาเที่ยงเพิ่นใหญ่ก็สะอ่อนขาเที่ยงใหญ่ล่ะบัดนี้ เห็นอันมะม่วงหาวมะนาวโหดกดก ขอบคุณ ทุกการรับชมนะคะ โอ้ย เหงื่อไหล เหงื่อไหลสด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  ใจก็จะได้งาน